ระวังดูวิดีโอย้อนหลังไม่ได้ ถ้าเลือกเมมผิด
จะมาแนะนำเรื่อง micro SD สำหรับใส่กล้องวงจรปิด ไอ้กล้องวงจรปิดที่เราซื้อมาเนี่ยนะ มันจะมีให้ใส่ micro SD หาที่ใส่อะเวลาเลือก micro SD card มาใส่เนี่ย บางคนซื้อแบบถูกๆมาใช้ ทีเนี้ย เวลาใช้งานจริงอ่ะมันจะ ดึงภาพออกมาไม่ได้ ดึงรูปดึงวิดีโอออกมาไม่ได้ ใช้ไปไม่นานมันก็เสียก็พังแป๊บเดียว เพราะว่ามันบันทึกอยู่ตลอดเวลา มันใช้งานอยู่ตลอดเวลา จะมาแนะนำว่าเลือกตัวไหนดีสำหรับ micro SD card ให้เลือกซื้อของแท้ ของแท้ยังไง ของแท้คือพวก มียี่ห้อที่ใช้กันประจำก็คือพวก SanDisk King Max Kingston อะไรพวกเนี้ยได้ แต่ที่ใช้มากที่สุดก็คือ SanDisk นี่แหละ ที่มันเสถียรที่สุด แล้วใช้งานได้ดีที่สุด เวลาช่างภาพเขาใช้งานเขาจะใช้ SanDisk ส่วนมากนะ แล้วเรียกยังไง อันดับแรกเรียกให้เป็นของแท้ ของแท้ดูยังไง อันดับแรกดูราคาว่ามันถูกถูกมากๆอ่ะ ไม่ดีละของไม่ดีละวิธีเลือกก็คือ ดูโลโก้สัญลักษณ์ Synnex ตัวเนี้ยคือรับประกันโดย Synnex รับประกันตลอดอายุการใช้งาน คือ ไอ้ SanDisk เนี่ย ของปลอมมันก็มีทำมาเหมือนเป๊ะ แต่เราก็ดูยากว่าอันไหนของจริงของปลอม ถ้าไม่มีโลโก้ Synnex ถ้าไม่มีโลโก้ Synnex ตรงเนี้ย แล้วราคาถูกมากๆอ่ะแสดงว่าของปลอม แต่ให้มั่นใจคือดูที่มันมีโลโก้ แล้วเวลาเลือกซื้อมาใส่กล้องวงจรปิด ให้ดูที่สัญลักษณ์ตัวนี้ด้วย กลมอยู่ในวงกลม ในตัว memory นี่ ก็คือคลาสของมัน เราใช้ คลาส10ดีที่สุด คลาส10ขึ้นไป ไอ้พวก ให้เลือกที่เป็นคลาส10ขึ้นไป เพราะว่าเราบันทึกระดับ Full HD ถึง 4K คลาส10ขึ้นไป ไอ้พวกที่เป็นแบบเนี้ยใช้ไม่ได้ คลาส4คลาส6ใช้ไม่ได้ บันทึกไม่ได้ บันทึกระดับ Full HD ไม่ได้ ภาพมันจะกระตุก แนะนำให้ซื้อของดีๆมาเลย ถ้าใช้ของจีนราคาถูกๆอ่ะ เวลาจะดึงวิดีโอออกมา บางทีใช้งานไม่ได้ ดึงไม่ได้ ใช้งานไม่ได้เลย วิดีโอนั้นใช้งานไม่ได้เลย เพิ่มตังค์อีกนิดนึง ซื้อของ มีมาตรฐานมาใช้ เวลาใช้งานก็จะไม่ได้เสียหาย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีเลือกความจุ ให้เลือกใช้ที่ 64 จิกขึ้นไป อย่างกล้องบางตัวมันใช้ได้สูงสุด 128 จิก ก็เลือกที่เป็น 64 จิกหรือว่า 128 จิกเพราะว่าเวลาบันทึกวิดีโอ มันจะได้อยู่ได้หลายวัน อย่าง 64 จิกนี่ก็ประมาณ 1 อาทิตย์ประมาณ 6-7 วัน ครบรอบมันก็จะวน บันทึกซ้ำไปเรื่อยๆ พอมีเหตุการณ์ บางทีเราไปดูย้อนหลัง มันก็ดูได้หลายวัน ถ้าเอา 32 จิกหรือ 16 จิกมาเนี่ย มันแค่วัน 2 วันก็ถูกบันทึกทับไปแล้ว เวลาจะดูย้อนหลังนั้นหลายๆวันก็ไม่มีภาพให้ดูแล้ว แนะนำให้ใช้ 64 จิกขึ้นไปถึง 128 จิก ถ้า 64 จิกก็ประมาณ 6-7 วัน ถ้า 128 จิกก็ประมาณ 20 วัน ก็คือเลือกซื้อ Memory Card สำหรับกล้องวงจรปิด อันดับแรกก็คือ 1. เลือกของแท้มีโลโก้ CNEX 2. เลือกความจุ 64 จิกถึง 128 จิก 3. เลือกที่เป็นคลาสสิก เลือกที่เป็นคลาสสิกตรงนี้